ติดอีกแล้วไหลไปอีกวายมาอีกแตกคูณมาอีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงโอ้ได้มาอีกคูณ15นี่ไง จัดไปอีก600โอ้โห พระเจ้านี่มันไม้ที่2โอ้แตกไปอีกแล้วคูณ10คูณ3ขึ้นไหลโอ้โหคูณ15คือกดทิ้งกดขว้างก็กำไรเหลือๆแล้วมาทุน 4,000 โอ้โหจะให้ไปขาดทุนยังไงนึกภาพไม่ออกไปมอไซค์สักคันไหมวันนี้ เอาอีกหน่อย ดูดิวันนี้ได้กินตีน้อยโอ้ย free spin จะเข้า สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาพบกับเฮียชัยแรมโบ ก็เจอกันแบบวันเว้นวัน ที่เก่าเวลาเดิมช่อง YouTube เฮียชัยแรมโบเวลา 2 ทุ่มตรงนะจ๊ะวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วกับเกม Butterfly นะอยู่กับส่วนผีเสื้อกันดีกว่า มาเดิมครับทุน 4,000 ไม้ 400 ไปกันเลย ดอกไม้บานช่ำ ดอกไม้บานช่ำเอ้ยมีวายโอ้โห pattern ดีวาย2ยังได้อยู่พระเจ้านี่มันไม้ที่2โอ้แตกไปแล้วคูณ10คูณ3ขึ้นไหลโอ้โหคูณ15โอ้ my god บอกได้คำเดียวเลยว่า แจมโบ โอ้โหไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายกับการแตกในไม้นี้ได้ดีเนี่ย โอ้โหสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกเฮียชัยบอกเอง โอ้โหนี่ผีเสื้อนำโชคของจริงว่ะทุกคนโอ้ยวายมาติด วายมาติด วายมาติดอีกแล้วไหลไปอีกวายมาอีกแตกคูณมาอีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงโอ้ได้มาอีกคูณ15นี่ไง จัดไปอีก600โอ้โห รวมไปไม้นี้ได้ไปอีก 4,000 บ้าไปแล้ว โอ้โหวันนี้ดวงโคตรดีครับผมนะ ใครว่านี่ไง ดวงดีแล้วต้องบอกได้เลยว่าต้องรู้เทคนิครู้จังหวะด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ว่าจะเข้ามาเล่นตอนไหนก็ได้อยาก ให้มันง่ายก็นี่นะ แบบที่เฮียบอกนี่ไง นะ โอ้โหมันจะอีกพันกว่าบาทไปอีกบานช่ำเอาไว้บานช่ำ free spin มาหนึ่งบานช่ำไปโอ้โหดอกบัวมาหนึ่งมี free spin ดักอยู่ ไหลไหมโอ้ไหลไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเฮียเราได้โอ้โหที่บอกเลยว่าอารมณ์โคตรดีครับวันนี้กดสองไม้ แตกกระจายแตกกระจาย คือกดทิ้งกดขว้างก็กำไรเหลือๆแล้วมาทุน 4,000 โอ้โหจะให้ไปขาดทุนยังไงนึกภาพไม่ออก ไปมอไซค์สักคันไหมวันนี้ เอาอีกหน่อย ดูดิวันนี้ได้กินตีน้อยโอ้ย free spin จะเข้า free spin ไม่มา แหมมาหลอกให้ดีใจมาอยู่2อันวาแรกมาดูดิเป็นดักแด้ดักแด้ต่อไปเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อกลายเป็นพญาผีเสื้อ ได้พญาผีเสื้อไปคูณ10คูณ10มา โบโอ้โหถึงพญาผีเสื้อแต่ไม่แตก ไม่เป็นไรถือว่ายังดีอยู่ยังดีอยู่ไม่เสีย ไปต่ออีก ต้องนี่ไงดอกไม้มาชุดหนึ่งมีวายอยู่แถว4ไม่ถึงว่ะเฮ้ยมันแตกเป็น pattern นะมันก็เลยแบบไม่ได้เรียง แบบ3ช่องนะมันก็ต้องมานั่งลุ้นจังหวะลุ้นจุดวางกันอีกเหมือนจะแตกแต่ไม่แตก เหมือนจะแตกแต่ไม่แตกยังไง ยังไงสิ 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 มาอีกหนึ่งตอนนี้แตกไหมได้อยู่ วายมา วายมาแถว2วายมาแบบนี้ ไม่เข้า ไม่เข้าไม่เป็นไรรอบนี้มาวายแตกดักแด้มาอีกแล้ว ดักแด้ รอบนี้ไม่กลายเป็นผีเสื้อ แต่ยังดีขออีกสักหนึ่งชุดหนึ่งชุดแบบ จังๆได้ไหมเฮียอยากได้แบบจังๆแบบ ปังๆเลยแบบไม่ต้องมาเซ็ตหย่อซูดต่อซูดห่อแล้วอ่ะขอแบบบ้งเลยแบบบ้งๆแบบเนี่ย นี่ไง นางของการผีเสื้อมาแล้วโอ้โหจบแบบนี้ขึ้นไปแล้วคุณไหลมาต้องโดนต้องโดนโอ้โหไหลมาไม่โดน แหม ทิ้งทวนอะไรแบบนี้อ่ะทิ้งทวนแหมไม่ได้ว่ะแหม ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้ยังมาแบบฟอร์มดีมาแบบฟอร์มดีนะทุนเรามา 4,000 แต่เราจบกันไปที่ 10,000 โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้กินอิ่มนอนหลับสบายแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเฮียชัยแรมโบสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า